รู้ไหมครับว่าความเครียดเนี่ยเป็นตัวร้ายที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราก็ผลิตเมลาโทนินได้ลดลง การที่เราสามารถที่จะพักผ่อนและก็นอนหลับได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นจำเป็นที่ต้องรับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเรากระตุ้นเมลาโทนินออกมาได้ตามปกติ ออกฤทธิ์ทำให้เราหลับได้เร็วขึ้นด้วยครับ กู๊ดไนน์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของสารสกัดตามธรรมชาติ อย่างเช่น L-theanine ที่มีส่วนช่วยในการบรรเทาความเครียด ลดการสะดุ้งตื่นในระหว่างคืน L-glutamine กระตุ้นการหลั่ง growth hormone มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายของเรานำโปรตีนไปซ่อมแซมระหว่างที่นอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีฟาร์มากาบาที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองทำให้เราหลับสนิทได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากดอกคาโมไมล์มีส่วนช่วยให้สมองผ่อนคลาย คลายความกังวล และยังมีพรมมิที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และทำให้ความจำของเรามีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และยังเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับของเราได้อีกด้วยนะครับ ก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมให้กู๊ดไนน์ดูแลคุณและคนที่คุณรักนะครับ
Real Elixir เพราะความสุขคือยาอายุวัฒนะ